เราจะต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจที่จะได้รู้ด้วยว่าแรงงานเนี่ยมันต้องมีการขึ้นค่าแรงมันต้องปรับขึ้นแต่มันต้องปรับเมื่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศพร้อม ทั้งหมดเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ในปี 2570 ที่แสดงให้พี่น้องเห็นว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลได้บริหารงานได้รับใช้พี่น้องประชาชนเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแน่นอนค่ะในเรื่องของค่าแรง600 บาทเป็นหนึ่งในนั้นค่ะและอย่างที่เมื่อวานได้พูดไปว่าจะมี GDP ประเทศที่โตเฉลี่ยปีละ 5% เราไม่ได้บอกเรา fix 5% ทุกปีนะคะแต่เกือบ1ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเราไม่ดีเลยมันอาจจะพอปีแรกที่เราทำงานเข้ามารับใช้ประชาชนถ้าเรามีโอกาสจากพี่น้องประชาชนนะคะแล้วเราทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ปีแรกมันอาจจะสูงกว่า 5% ก็เป็นไปได้และปีต่อมาก็อาจจะลดน้อยลงตามเลขเฉลี่ยของแต่ละปีที่เศรษฐกิจมันเติบโตได้แล้วก็ดูเศรษฐกิจโลกบวกด้วยอันนั้นคือหัวใจหลักอะค่ะวันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะวันนี้คิดไม่ได้วันนี้ค่าแรงเป็น600 บาทยังไม่ได้เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะแต่เมื่อเศรษฐกิจดีทั้งระบบแล้วมันจะไปโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจของมันน่ะการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องการให้เติบโตทั้งระบบทั้งประเทศคนทุกชนชั้นคนทุกฐานะได้รับประโยชน์ได้มีโอกาสได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติที่จะสามารถออกมาใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยลดหนี้สินของตัวเองสามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้นั่นคือคอนเซปต์ที่เราเปลี่ยนตั้งแต่แคมเปญพรรคเลยค่ะว่าเราจะต้องคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนปัญหามีมานานมากแล้วค่ะเราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอนเราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะ